วันนี้มาแย่ไข่มดแดงจ้า อันนี้ห้างน้อยจ้าบ่ทันมีไข่มดแดงตัวนี้ เดี๋ยวหาห้างใหญ่ๆจ้า ห้างบักใหญ่หนึ่งหั่นน่ะ อ้าวแย่แย่ โอ้ยยางหลายเลยค่ะนี่ มีแต่ไข่จ้ามีแต่ไข่พี่น้องนี่ค่ะนี่ค่ะ พอดีน่ะเพิ่นเป็นคนแย่ค่ะนี่ นี่โอ้ค่ะ นี่ค่ะในต้นกฐินเทพาจ้ะ ได้หลายได้หลายจ้ะได้หลายนี่ค่ะ ได้หลายนี่ จ้ะ ย่างหาก่อนจ้าย่างหาไข่มดแดงก่อน ถึงบ่ละนาย บ่ เฮาสิเอาได้บ่ละนั่น เอาบันไดมา ไข่กำลังหลายแม่นบ่ มื้อนี้ก็สิหาอาหารค่ะ หาแหย่ไข่มดแดง แกงใส่หน่อไม้ค่ะ แกงปลาแซ่บๆพี่น้องกำลังหาค่ะ ต้นไม้หลายค่ะ สูงแหน่จักหน่อยเด้อจ้า ห้างนี่ห้างใหญ่เติบอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ได้ต่อบันไดแหย่เอาจ้ะ ได้หลายแล้ว โอ้หม้อแกงหนึ่งแล้วไหมเอ้ย ได้แน่อยู่ค่ะนี่ แม่เป่งกับไข่มัน หลายเติบอยู่จ้าพี่น้อง
แม่เป่งก็หลายไข่ก็หลาย พอแล้ว
ต้นไผ่ปลูกแต่ปีที่แล้ว เบิ่งหน่อไม้ก้อนนี่ก่อนจ้ะว่ามีบ่สิได้แกงใส่ไข่มดแดง ออกหนออยู่ทั้งพุ่น ฟังพุ่นจังมี จ้ะ บ่มีค่ะฝนบ่ทันถึกฝนถ้าออกถ้าถึกฝนเพิ่นสิออกหนอดีจ้ะ ย่างเลาะสวนจักหน่อยจ้าพี่น้อง นี่ค่ะต้นกล้วยปลูกปีที่แล้วนะคะ เห็นบ่ ตำตำ ห้างใหญ่ๆจ้า
โอ้ยเป็นที่บ่มีเนาะเป็นเตะเนาะเขาแย่ไปกินกันแล้วบ่ บ่มี
บ่มี
กินกับแม่บ่
จ้านี่ เดี๋ยวมื้อแลงสิมาเก็บพริกนะคะนี่ ปลูกทิ้งๆได้ค่ะนี่พี่น้องดกคัก นี่ค่ะปลูกทิ้งๆได้ค่ะนี่ นี่แต่หน่วยงามๆจ้าพี่น้องนี่ค่ะ พริก แมงบ่ทันลงนี่ค่ะ ปลูกเลาะหัวเลาะสวนไว้กินค่ะพี่น้อง อืมพริกแต่หน่วยงามๆดกคักอยู่เด้อค่ะนี่ ค่ะมีแต่ดกๆนี่ค่ะ อยู่แบบธรรมชาติไหมค่ะ กินพริกปลอดสารพิษพริก ปลอดสารจ้ะ วันหน่วยเข้าบดกนี่ค่ะ พอได้เก็บกินอยู่จ้ะ ถินบ้านเฮาจ้ะ หน่วยอ่อน เก็บไปกินกับตำส้มกลางเว้นก่อนจ้ะนี่ นี่ค่ะกระถิน จ้ะ ตัวนี้ก็สิเก็บไปปอกเม็ดไหมคะเอาเม็ดห้อยใส่ตำส้มแซ่บๆจ้ะ นี่ค่ะ ดกอยู่ได้ค่ะพี่น้องนี่ค่ะดกดกนี่ จ้ะ หักไปกินกับส้มตำก่อนจ้ะ กล่องก็บ่ค่อยดีปานใด หนึ่งสองสามจ้ะ นี่ค่ะได้หลายคักนี่จ้ะ นี่ก็ต้นแก้วมังกรเด้อจ้าก็มาปลูกไว้ริมสวนไหมค่ะก้อนหนึ่ง บัดยามฝนมาจักหน้อยก็ติดดอกติดหยังค่ะ ปลูกน้อยๆได้ค่ะนี่เพิ่นก็แตกออกมา
แต่ออกหวีจ้าพี่น้องนี่ค่ะ
ค่ะ นี่ต้นกล้วยป่าสมัย วีแรกและวีเดียวที่พ่วมออกจ้าพี่น้อง กล้วยน้ำว้า เอาไว้ห่อข้าวต้มเวลามีงานจ้า หัวก็สิเป็น ปลูกแก้วมังกรเด้อจ้าสิเอาล้อรถมาใส่ไว้ในคอกรั้ว แก้วมังกรเขาก็สิเลื้อยขึ้นไปค่ะ ข้างรั้วก็สิมีดอกดาวเรือง มีผักกินได้หลายๆอย่างค่ะผักอีตู่ ใบกะเพรา ใบโหระพาจ้ะ พร้อมทั้งแก้วมังกร ใบตะไคร้ เวลาเราต้มเราแจ่วก็ ต้มแกงรึหยังเราก็มาเก็บ ผักในรั้วในสวนค่ะบ่ต้องซื้อเขา ถ้าอยากกินต้มไก่ก็ มีไก่ในสวนก็ เฮ็ดกินกันค่ะ เพราะว่าสิอยู่ห่างจากตลาดเด้อค่ะ เป็นบ้านนอก เงียบสงบดีค่ะ หมู่บ้านนี่จ้ะ ชมบรรยากาศค่ะ มดแดงก็ได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ นี่ค่ะมดแดงที่แหย่ได้จ้ะ ได้ไข่หลายอยู่ค่ะ ส่วนมากมีแม่เป้ง แม่เป้งมดแดงเด้อจ้ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมจ้า